ก่อนจะไปช่วงเวลาของยุคสามก๊กนะครับเราต้องมาไล่ต้นสายปลายเหตุการเสื่อมอำนาจของราชวงศ์ฮั่นก่อนซึ่งเราจะเอาทุกประเด็นที่ส่งผลต่อการเสื่อมอำนาจขึ้นมาพูดกันในคลิปนี้คลิปเดียวเอาให้จบเลยนะครับและคลิปหน้าเป็นต้นไปเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องสามก๊กกันครับเอาล่ะขอเกริ่นแบบนี้ก่อนนะครับว่าการที่ราชวงศ์ฮั่นเสื่อมอำนาจนั้นแสดงให้เห็นแล้วครับว่าเป็นวัฏจักรของราชวงศ์ที่มีเกิดขึ้นและก็ดับไปอย่างหลีกเลี่ยงมิได้เพราะการสถาปนาราชวงศ์สร้างขึ้นจนสามารถเรืองอำนาจแล้วสุดท้ายก็ตกต่ำเสื่อมถอยและสิ้นสุดอำนาจในที่สุดทั้งหมดทั้งมวลล้วนแล้วแต่เป็นไปตามวัฏจักรแห่งราชวงศ์เมื่อใดก็ตามที่เกิดกบฏและโจรผู้ร้ายขึ้นทั้งแผ่นดินนั่นคือสิ่งที่บ่งบอกได้เป็นอย่างดีครับว่าราชวงศ์นั้นกำลังจะถึงจุดจบเอาล่ะขอเปิดด้วยเรื่องที่อยู่จุดสูงสุดก่อนเลยนะครับพระราชอำนาจระบอบจักรพรรดิแบบราชวงศ์ฮั่นนั้นถ้ามองดีๆเนี่ยจะเห็นว่ามีข้อเสียอยู่มากกว่าข้อดีเพราะการที่รวมอำนาจเด็ดขาดไว้ที่องค์จักรพรรดิหรือองค์ฮ่องเต้เพียงพระองค์เดียวหมายถึงการฝากชะตากรรมทุกๆอย่างของแผ่นดินเอาไว้ในมือคนคนเดียวเมื่อถึงยุคไหนก็ตามที่ฮ่องเต้ไร้ความสามารถหรือใช้ความสามารถในทางที่ไม่ได้มีความยุติธรรมเนี่ยจะส่งผลให้เหล่าผู้มีอิทธิพลต่างแย่งชิงความเป็นใหญ่ฉ้อฉลโดยที่ฮ่องเต้ก็ไม่มีอำนาจพอที่จะสามารถควบคุมหรือตรวจสอบอะไรใดๆได้เลยแต่ไม่ใช่เท่านั้นนะครับเพราะต่อให้ฮ่องเต้มีความสามารถและครองแผ่นดินได้โดยตรงสามารถจัดการกับอำนาจของบรรดานักปกครองได้ทั้งหมดนั่นก็หมายความว่าไม่มีใครมีอำนาจพอที่จะมาตรวจสอบพระองค์เช่นกันดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าแนวโน้มจะเป็นไปอย่างหน้าหรืออย่างหลังก็ไม่ส่งผลดีกับบ้านเมืองแน่ๆถ้าพิจารณากันดูดีๆแล้วเนี่ยช่วงเวลาที่เหล่านักปกครองขึ้นมาเป็นใหญ่นั้นอาจจะไม่ได้มีผลเสียต่อแผ่นดินขนาดนี้ถ้าหากว่าปกครองไปตามกระบวนการและเหมาะสมกับสถานการณ์ไม่เอาผลประโยชน์ของฝ่ายตนเป็นหลักแต่เรื่องของทั้งแผ่นดินนั้นเป็นภาพที่กว้างมากนะครับเพราะฉะนั้นบางสถานการณ์นั้นถึงแม้ว่าปกครองตามกระบวนการอย่างที่เราได้กล่าวไปเนี่ยก็ยังไม่สามารถจะทำให้สถานการณ์วิกฤตต่างๆลุล่วงไปได้ด้วยดีเพราะก็ขึ้นอยู่กับความสามารถในการแก้ปัญหาของบรรดานักปกครองอีกทีด้วยนะครับหรือแม้แต่การตัดสินใจในการจะแก้ปัญหาอะไรบางอย่างที่มันใหญ่มากๆเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการพิจารณากันอย่างถี่ถ้วนแน่นอนครับว่าส่งผลให้ปัญหาเนี่ยถูกแก้ไขอย่างล่าช้าหรือบางเรื่องเนี่ยก็อาจจะไม่ทันการได้และถ้าเกิดว่ายุคสมัยไหนที่บ้านเมืองขึ้นอยู่กับฮ่องเต้ล่ะจะเป็นยังไงพระองค์เนี่ยนะครับก็ย่อมต้องบริหารแผ่นดินไปพร้อมกับพิจารณาปัญหาที่อาจจะส่งผลต่อระบอบจักรพรรดิในระยะยาวด้วยคือการปกครองแผ่นดินให้ดีเนี่ยไม่เพียงพอต่อการที่จะรักษาอำนาจเอาไว้ครับพระองค์จำเป็นจะต้องบริหารการเมืองภายในให้สามารถรักษาอำนาจนั้นต่อไปในระยะยาวด้วยและปัญหาใหญ่ที่จะส่งผลกับระบอบจักรพรรดิมาอย่างยาวนานเนี่ยนะครับก็คือการสืบราชบัลลังก์อิทธิพลตระกูลฝ่ายจักรพรรดินีและพระสนมเอกและอิทธิพลของข้าราชสำนักฝ่ายในคือเหล่าขันที ล้วนแล้วแต่เป็นอิทธิพลที่ส่งผลต่อการเมืองภายในราชสำนักทั้งสิ้นแน่นอนครับว่าทั้งองค์ฮ่องเต้รวมถึงราชวงศ์ฝ่ายในและข้าราชสำนักนั้นต่างวนเวียนอยู่กับสงครามการเมืองภายในที่เต็มไปด้วยการต่อสู้แย่งชิงอำนาจกันเองพอฟังแบบนี้เราพอจะเห็นภาพได้นะครับว่าการเมืองภายในราชสำนักนั้นเข้มข้นไม่น้อยไปกว่าการเมืองฝ่ายหน้าเลยก็ว่าได้ภาพรวมเลยมองได้ว่าความแตกแยกแบ่งฝ่ายมีบ่อยมากซะจนเป็นเรื่องธรรมดาไปเลยก็ว่าได้ซึ่งการสืบราชบัลลังก์นั้นราชวงศ์ฮั่นก็ทำตามประเพณีดั้งเดิมคือฮ่องเต้สามารถแต่งตั้งรัชทายาทได้ตามที่พระองค์นั้นต้องการโดยที่รัชทายาทนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นพระโอรสของจักรพรรดินีหรือฮองเฮาเสมอไปจักรพรรดินีหรือที่เรามักจะรู้จักกันในชื่อของฮองเฮานั้นเป็นภรรยาเอกของฮ่องเต้นะครับเรียกได้ว่าส่วนใหญ่แล้วรัชทายาทจะเป็นพระโอรสในภรรยาที่พระองค์ทรงโปรดปรานที่สุดภาษาบ้านๆคือรักเมียคนไหนที่สุดก็แต่งตั้งลูกของคนนั้นเลยครับให้ขึ้นมาเป็นผู้สืบราชบัลลังก์ต่อจากตนโดยที่ไม่จำเป็นด้วยนะครับว่าจะต้องเป็นลูกเมียหลวงหรือเปล่าซึ่งส่งผลให้ตำแหน่งของภรรยาแต่ละคนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอตามการเลื่อนลดปลดตำแหน่งของพระโอรสเหมือนว่าเมื่อลูกได้ตั้งเป็นรัชทายาทเนี่ยผู้เป็นแม่ก็จะได้เลื่อนยศตามไปด้วยเช่นกันแต่ถ้าพระโอรสโดนปลดจากตำแหน่งรัชทายาทคนเป็นแม่เนี่ยก็ถูกลดยศตามไปด้วยเช่นกันนะครับแต่ถ้าหากว่ารัชกาลใดไม่มีการแต่งตั้งรัชทายาทล่ะพอสิ้นสุดรัชกาลนั้นไปแล้วนะครับบรรดานักปกครองชั้นผู้ใหญ่จะทำการประชุมหารือกับฮองเฮาหรือพระพันปีเพื่อเลือกฮ่องเต้พระองค์ใหม่สำหรับพระพันปีหรือฮองไทเฮานั้นก็คือแม่ของฮ่องเต้นั่นแหละครับซึ่งผู้ที่จะมาประกาศว่าใครเป็นฮ่องเต้พระองค์ใหม่นั้นมีเพียงแค่ฮองเฮาและก็พระพันปีเท่านั้นนะครับพอเป็นเช่นนี้นะฮะถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ฮองเฮาและพระพันปีเนี่ยขึ้นมามีอำนาจในรัชกาลใหม่ร่วมกับบรรดานักปกครองชั้นผู้ใหญ่ทีนี้นะครับเรื่องการสืบราชบัลลังก์นั้นไม่ว่าจะเป็นราชการก่อนหรือราชการใหม่ส่งผลโดยตรงครับให้เกิดความไม่แน่นอนของยศบรรดาภรรยาทั้งหลายและตำแหน่งขององค์รัชทายาทด้วยและปัญหาที่ว่าใครจะมาครองแผ่นดินต่อไปอะไรครับเป็นปัญหาที่ยากจะยุติเหมือนที่เรามักจะเห็นในหนังหรือซีรีส์ที่บรรดาเมียหลวงเมียรองต่างๆเนี่ยก็พากันแย่งชิงเพื่อให้ลูกตนได้ขึ้นเป็นรัชทายาทหรือแม้แต่ถูกตั้งไปเป็นรัชทายาทแล้วก็ยังไม่วายถูกวางแผนลอบสังหารเพราะงั้นนะครับการเมืองภายในจึงวุ่นวายฝ่ายใครฝ่ายมันหาผลประโยชน์และชิงอำนาจใครแข็งเนี่ยก็อยู่รอดใครไม่แข็งพอจะยืนไหวก็พ่ายแพ้ไปในที่สุดแต่ว่าเรื่องนี้เลยครับส่งผลโดยตรงให้การเมืองขาดความมั่นคงเพราะไม่ใช่แค่เรื่องของเมียหลวงหรือเมียรองนะครับแต่มันเป็นเรื่องของตระกูลของพวกนางด้วยที่จะเข้ามามีส่วนในการชิงอำนาจแถมยังมีเรื่องของบรรดานักปกครองชั้นผู้ใหญ่ทั้งฝ่ายหน้าและฝ่ายในที่ต้องการต่อสู้แย่งชิงอำนาจกันเพื่อผลักดันคนของฝ่ายตนให้ขึ้นเป็นรัชทายาทและจุดสำคัญคือเมื่อใดก็ตามที่ฮ่องเต้ถูกแต่งตั้งขึ้นมาจากฮองเฮาหรือพระพันปีเนี่ยย่อมมีอำนาจน้อยกว่าพวกนางครับเหมือนในช่วงร้อย อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ปีก่อนคริสตกาล ฮ่องเต้ก็ตกเป็นเพียงแค่หุ่นเชิดเท่านั้น ไม่ได้มีอำนาจในการปกครองอย่างแท้จริง เรื่องการเมืองในราชสำนักเรายังสามารถลงลึกไปได้อีกครับ และคนที่จะพูดถึงไม่ได้เลยก็คือขันที ซึ่งเอาจริงๆแล้วขันทีส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากตระกูลใหญ่อะไร แต่พอเข้ามาเป็นขันทีแล้วเนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้จะกลายเป็นกลุ่มคนที่อยู่ใกล้ชิดกับองค์ฮ่องเต้ที่สุด สิ่งที่ตามมาคือมีหน้าที่ในการบริหารราชสำนัก หลายๆ ครั้งขันทีถูกแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญในการบังคับบัญชาราชการฝ่ายหน้า เรื่องฝ่ายหน้าฝ่ายในเนี่ยเราได้อธิบายกันไปแล้วในคลิปของราชวงศ์ฮั่นนะครับ คลิปนี้เลยจะไม่ขอลงรายละเอียดจะได้ไปต่อกันไวๆ บางครั้งนะครับฮ่องเต้ก็ส่งขันทีเนี่ยแหละครับไปตรวจราชการส่วนภูมิภาค แม้แต่บางสงครามเนี่ยก็แต่งตั้งขันทีให้ไปเป็นแม่ทัพ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับขันทีจึงเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มคนที่ทรงอิทธิพลพอจะตรวจสอบหรือทวงดุลอำนาจนักปกครองชั้นผู้ใหญ่ในฝ่ายหน้าได้ ซึ่งก็แล้วแต่อีกนะครับว่ายุคสมัยไหนขันทีจะเป็นมิตรหรือเป็นศัตรูกับบรรดาภรรยาหลักภรรยารองของฮ่องเต้ หรือแม้แต่กับนักปกครองชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายหน้าและฝ่ายใน เหตุการณ์นี้นะครับทำให้การเมืองภายในราชสำนักเนี่ยต่อสู้กันหลายชั้นเชิงมาก การแข่งขันและต่อสู้กันเองระหว่างกลุ่มต่างๆเหล่านี้นะครับได้ส่งผลกระทบต่องานราชการทั้งแผ่นดิน และความแตกแยกนี้เองเป็นต้นเหตุที่ทำลายรากฐานของราชบัลลังก์ ราชวงศ์จึงเสื่อมถอยอำนาจลงเรื่อยๆ มาดูระบบราชการฝ่ายหน้ากันบ้างครับ แม้ว่าจะมีการสอบคัดเลือกคนที่มีความสามารถเข้ามารับราชการ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยระบบสอบไล่ก็ไร้ประสิทธิภาพอยู่ดี เพราะบรรดาชนชั้นสูงต่างก็มีอิทธิพลผูกขาดในตำแหน่งราชการ โดยที่ไม่ต้องสอบคัดเลือกเหมือนสามัญชนด้วยซ้ำ เรียกว่าตำแหน่งสูงๆเนี่ยมีไว้ให้กับบรรดาลูกท่านหลานเธออยู่แล้ว หรือแม้แต่การโกงข้อสอบให้ฝ่ายตนได้เป็นข้าราชการก็มีอยู่ตลอด ภาพรวมจึงมองได้ว่าข้าราชการส่วนใหญ่เป็นพวกพ้องหรือบุตรหลานของชนชั้นสูงทั้งนั้น ส่งผลโดยตรงครับให้สถาบันราชการเนี่ยอ่อนแอลงเรื่อยๆ และค่อยๆ เปลี่ยนไปตามกระแสการเมือง คือข้าราชการเนี่ยก็ต้องพร้อมที่จะทำตามคำสั่งของคนที่มีอำนาจในราชสำนัก แน่นอนครับว่าในระบบราชการเองก็ไม่ได้มีอะไรจะมาปกป้องตนเองจากอำนาจเหล่านี้ ถ้าไม่ทำตามก็อยู่ยากครับ จึงจำเป็นต้องพึ่งสถาบันราชวงศ์โดยตรงเลยล่ะ ซึ่งทีนี้นะครับในราชการเองก็มีการแบ่งฝ่ายแตกแยกกันไปอีกนะ และที่สำคัญคือความแตกแยกนี้นะครับส่งผลต่อกันจากรุ่นสู่รุ่นไปหลายชั่วอายุคนเลยก็ว่าได้ เหมือนว่าตั้งแต่รุ่นพ่อผิดใจขัดแย้งผลประโยชน์กันมาเนี่ยพอมาถึงรุ่นลูกนะครับก็ยืนอยู่คนละฝั่งกันตั้งแต่แรกแล้ว มันจึงเป็นความขัดแย้งที่ไม่รู้จบ ซึ่งสาเหตุหลักๆนั้นมาจากการขัดผลประโยชน์กันในเรื่องของนโยบายต่างๆ จนนำไปสู่การต่อสู้แย่งชิงอำนาจกันเอง หลายครั้งเกิดการกวาดล้างเสี้ยนหนามของตนให้พ้นทางก็มีครับ คือกำจัดทั้งตระกูลเลยก็มีอยู่บ่อยๆนะ และแน่นอนครับว่าการต่อสู้แบ่งพรรคแบ่งพวกกันเนี่ยย่อมนำมาสู่การทุจริตต่อตำแหน่งหน้าที่ของตน เพราะย่อมต้องมีการใช้ตำแหน่งหน้าที่ในการแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวแบบไม่สุจริตอยู่แล้วใช่ไหมครับ พอมีเหตุให้ต้องกระทบกันไปกันมาอยู่ตลอดเนี่ยเรื่องชาติกำเนิดก็ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นอาวุธทิ่มแทงกันด้วยครับ อย่างเช่นนักปกครองชั้นผู้ใหญ่และขันทีที่ต่อสู้กันมาโดยตลอดเนี่ยพอเห็นว่าขันทีที่มาจากชนชั้นล่างเริ่มเป็นภัยต่อตนก็เกิดการดูหมิ่นขันทีเลยครับว่ามาจากชนชั้นต่ำต้อยไร้ชาติตระกูลและไม่มีความรู้ความสามารถซึ่งแน่นอนครับว่าบรรดานักปกครองย่อมไม่ยอมรับที่ขันทีจะขึ้นมามีอำนาจในการบังคับบัญชาตนและส่งผลให้หลายเหตุการณ์นักปกครองและปัญญาชนมักจะมองและก็โทษว่าที่บ้านเมืองล่มจมเนี่ยก็เป็นเพราะอำนาจการปกครองของขันทีนั่นแหละแต่เบื้องลึกเบื้องหลังแล้วจริงๆเนี่ยขันทีเกิดขึ้นมาก็เพราะว่าองค์ฮ่องเต้ไม่ไว้ใจนักปกครองผู้ทรงอำนาจทั้งหลายนั่นแหละและด้วยหน้าที่ของขันทีที่ต้องตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจนักปกครองจึงได้เกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่งกันโดยธรรมชาติของหน้าที่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จากจุดเริ่มต้นนั้นทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างมองหาโอกาสในการสร้างอำนาจของตนและแน่นอนครับว่าทั้งขันทีและนักปกครองต่างมีศักยภาพพอที่จะมีบทบาทสำคัญถึงขั้นล้มล้างราชวงศ์เลยก็ว่าได้แต่ต้องวงเล็บเอาไว้นะครับว่าถ้าโอกาสเป็นใจด้วยนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะทำก็ทำได้เลยซึ่งตัวอย่างมีให้เห็นในหลายๆราชวงศ์ที่ต้องสิ้นอำนาจด้วยน้ำมือของขันทีหรือบรรดานักปกครองหรือแม้กระทั่งทั้งสองฝ่ายร่วมมือกันก็มีให้เห็นบ่อยๆแน่นอนครับว่าต่างฝ่ายต่างโทษอีกฝ่ายว่าเป็นต้นเหตุในการล้มราชวงศ์แต่เอาตามความจริงนะก็ทั้งสองฝ่ายนั่นแหละครับที่มีบทบาทในความรุ่งเรืองและตกต่ำของราชวงศ์เสมอมานอกจากนี้แล้วนะครับบรรดาตระกูลชนชั้นสูงตามมณฑลต่างๆเนี่ยก็มีส่วนด้วยเช่นกันนะครับเพราะตั้งแต่ที่ราชวงศ์ฮั่นได้ครองแผ่นดินและมีการจัดระบอบการปกครองแบบรวมอำนาจขึ้นใหม่ทางราชวงศ์ก็ย่อมต้องมีการเสนอผลประโยชน์ให้กับชนชั้นสูงตระกูลทั้งหลายที่มีอำนาจในแต่ละภูมิภาคโดยได้ทำการยินยอมให้ปกครองมณฑลและถือครองกรรมสิทธิ์ที่ดินขนาดใหญ่บรรดาพระญาติและตระกูลของเมียหลวงเมียรองอีกมากมายและตระกูลของบรรดานักปกครองชั้นผู้ใหญ่ต่างก็เติบโตขึ้นมากลายเป็นชนชั้นสูงในรุ่นใหม่และก็ทำแบบนี้ต่อๆกันมาครับอำนาจส่วนภูมิภาคนั้นก็มีโอกาสเติบโตขึ้นได้ง่ายแหละเพราะว่าราชวงศ์ฮั่นได้แบ่งพื้นที่การปกครองให้มีปริมาณลดลงแต่พื้นที่การปกครองกว้างขึ้นยกตัวอย่างง่ายๆนะครับคือสมมุติว่าตอนแรกเนี่ยมีอยู่ยี่สิบมณฑลก็เหลืออยู่แค่สิบนะฮะทำให้พื้นที่ก็กว้างขึ้นเท่าหนึ่งถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วการสร้างอำนาจจึงเป็นไปได้โดยง่ายเพราะได้ครอบครองพื้นที่และทรัพยากรในแผ่นดินที่มากมายที่สำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับมณฑลที่เคยเป็นคู่แข่งในการชิงอำนาจเนี่ยก็มีจำนวนตัวแปรที่ไม่มากเหมือนในอดีตก็คือบวกกันแบบตัวเป้งๆกันไปเลยครับซึ่งที่ดินของชนชั้นสูงเนี่ยก็ยังได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีตรงนี้เนี่ยส่งผลให้ชาวนาที่ทำนาบนที่ดินของชนชั้นสูงต้องตกอยู่ในสถานะที่ต้องจ่ายค่าเช่าที่นานั้นๆให้กับชนชั้นสูงและยังมีโอกาสถูกเรียกเกณฑ์แรงงานอีกด้วยเมื่อการบริหารราชการแผ่นดินขาดประสิทธิภาพเนี่ยราชวงศ์จึงยากที่จะทำการรักษาอำนาจเอาไว้เอาละครับทุกคนลองนึกภาพตามนะรายได้รัฐเนี่ยมาจากภาษีที่ดินซะส่วนใหญ่พอที่ดินส่วนใหญ่ตกไปอยู่ในมือของชนชั้นสูงซึ่งได้รับสิทธิ์ในการยกเว้นภาษี รายได้รัฐก็ลดลงมาก พอรายได้ลดลงเนี่ยก็ต้องมาขึ้นภาษีกับชาวนาที่มีที่ดินเป็นของตัวเอง ทีนี้ปัญหาเกิดครับ เพราะชาวนาที่ทนภาษีที่ดินไม่ไหว ก็พากันหนีภาษีด้วยการยกที่ดินนั้นให้กับชนชั้นสูงไปครอบครอง แล้วตนเนี่ยก็ต้องมาทำนาบนที่ดินของชนชั้นสูงแทน ซึ่งการจ่ายค่าเช่าที่นาให้กับชนชั้นสูง ยังถูกกว่าการเสียภาษีที่ดินให้กับรัฐด้วยซ้ำครับ แต่ชาวนาที่ยังเหลือเนี่ยก็ต้องแบกรับภาษีที่ดินที่หนักข้อขึ้นเรื่อยๆ นี่เป็นเหตุผลครับให้ประชาชนตกทุกข์ได้ยาก ไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะจับจ่ายใช้สอยอะไรได้ การค้าจึงตกต่ำตามไปด้วย เมืองต่างๆลดขนาดลง แม้แต่แรงงานเองที่เรียกเกณฑ์แรงงานชาวนาปีละครั้ง เพื่อมาทำงานก่อสร้าง ก็กลายเป็นว่าชาวนาไม่ยอมไปครับ เพราะว่ายอมไปเป็นทาสติดที่ดินของชนชั้นสูงเนี่ยยังจะดีสักกว่า หรือแม้แต่การทิ้งถิ่นฐานเดิมเนี่ยเพื่อหนีจากการถูกเกณฑ์ก็ยังมีให้เห็นบ่อยๆทีนี้นะครับพอทางรัฐขาดรายได้ใช่ไหมครับก็ส่งผลถึงกองทัพด้วยครับเพราะทางกองทัพจะเรียกเกณฑ์ทหารก็ไม่สามารถทำได้ครับเพราะไม่มีงบประมาณในการเรียกเกณฑ์จึงจำเป็นจะต้องจัดตั้งกองทัพด้วยการใช้ทหารอาชีพซึ่งบรรดาทหารอาชีพเหล่านี้นะครับขึ้นตรงต่อผู้บังคับบัญชาและจงรักภักดีต่อแม่ทัพของตนมากกว่าต่อราชวงศ์แน่นอนครับว่ากลายเป็นว่าไปส่งเสริมความแข็งแกร่งให้กับบรรดานักปกครองตามมณฑลต่างๆเข้าไปอีกซึ่งปัญหารัฐขาดรายได้และก็ไม่สามารถเกณฑ์แรงงานได้นั้นเป็นปัญหาที่เรื้อรังและบั่นทอนอำนาจทางเศรษฐกิจและทางการทหารของราชวงศ์มาอย่างยาวนานและเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆตระกูลชนชั้นสูงก็มีบทบาทสำคัญในการเมืองอย่างต่อเนื่องและยิ่งนานไปยิ่งมีศักยภาพที่จะตั้งตนขึ้นเป็นใหญ่และอาจถึงขั้นล้มล้างราชวงศ์ได้เมื่อประจวบเหมาะกับที่ราชวงศ์กำลังเสื่อมอำนาจลงบรรดามณฑลต่างๆก็ได้ตั้งตนขึ้นเหมือนกับว่าเป็นรัฐอิสระไม่ขึ้นตรงต่อราชวงศ์และมีระบอบการปกครองเป็นของตัวเองสามก๊กเป็นตัวอย่างที่ดีครับที่จะทำให้เห็นภาพว่าการสร้างอำนาจส่วนภูมิภาคได้เติบโตจนกลายเป็นยุคสมัยสามก๊กและสามารถล้มล้างราชวงศ์ฮั่นได้ในช่วงคริสต์ศักราชที่ สองร้อยแปดสิบ ดังนั้นแล้วเนี่ยแม้ว่าราชวงศ์ฮั่นจะมีระบอบการปกครองที่มีประสิทธิภาพในการรวมอำนาจแต่ถ้าบุคคลในระบบไม่มีความสามารถไม่ว่าจะเป็นฮ่องเต้ขันทีหรือว่าข้าราชการนักปกครองย่อมส่งผลให้ราชวงศ์ไม่อาจจะดำรงอยู่ต่อไปได้เพราะระบบเนี่ยต้องอาศัยการบริหารที่มีประสิทธิภาพดังนั้นแล้วจะกล่าวได้ว่าที่ราชวงศ์ฮั่นนั้นเสื่อมอำนาจลงก็เพราะปัญหาทางด้านการบริหารแผ่นดินก็ไม่ผิดถึงแม้ว่าราชวงศ์ฮั่นจะเริ่มต้นด้วยการเป็นจักรวรรดิที่มีอนาคตและเรืองอำนาจแต่ท้ายที่สุดราชวงศ์ฮั่นก็ต้องเสื่อมอำนาจลงอย่างหลีกเลี่ยงมิได้นั่นเลยครับคือวัฏจักรแห่งการเมืองสำหรับเรื่องราวของราชวงศ์ฮั่นนั้นเราต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับคลิปหน้าเป็นต้นไปเนี่ยเราจะเข้าสู่ช่วงของยุคสามก๊กกันแล้วนะครับยังไงก็ขอขอบคุณที่ติดตามและฝากติดตามกันต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันก่อนเจอกันคลิปหน้า see you นะครับ